น็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะการขันนะครับแอร์ราวนะครับสามตอนอย่างที่บอกไปคันนี้ทำไมมันสวยจังวะ แต่ก่อนผมมีคันหนึ่งสีขาวรุ่นเดียวกันเลยนะบอกราคาเลยนะครับบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่ออโต้ครับวันนี้พามาชมรถครอบครัวน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับที่ต้องบอกว่าปัจจุบันราคาน่าคบน่าใช้มากๆเลยนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับก่อนหน้านี้ผมได้สีเดียวกันปีเดียวกันมานี่แหละครับแต่ว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น โฟร์ wheel แต่หลายท่านก็อยากจะได้ไม่ต้องขับสี่ก็ได้นะครับอาจจะขับสองแต่ได้เจ็ดที่นั่งมีแอร์ราวไว้ใช้งานก็เลยขอเป็นขับสองมีไหมนะครับวันนี้ผมได้มาปี สองพันสิบสอง บอกราคาเลยนะครับบอกราคาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับจะได้ดูว่าสภาพราคานะการใช้งานต่างๆนี่เหมาะสมกันไหมกับราคานี้นะครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนี่ราคารถเก๋งเลยนะราคารถเก๋งเล็กทั่วไป สองแสน กว่าบาทมีเห็นแน่นอนนะครับแต่คันนี้ได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไปได้ทุกที่นะครับมามาดูกันหน่อยนะครับสำหรับเจ้า PAJERO นะครับแต่ก่อนผมมีคันหนึ่งสีขาวรุ่นเดียวกันเลยนะแต่คันนั้นน่ะไม่ใช่แอร์ลาวนะครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าเหมือนกันแต่ไม่ใช่แอร์ลาวเป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด คือมันจะคาบเกี่ยวกันนะครับคือรถโครงสร้างมันเดิมน็อตไม่แกะนะคันนี้แต่อยากให้ผู้ชมดูตรงนี้หน่อยเนี่ยมีรอยหินกระเทาะอะไรต่างๆบ้างนี่จะอยากจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะเพราะว่าเดี๋ยวว่าเออเดินทางไกลมาหรือว่าอยากรู้ตำหนิอะไรต่างๆเดี๋ยวเล่าให้ฟังตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะมีรอยตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆรอยหินกระเทาะบนฝากระโปรงนะครับ เนี่ยบ้างเล็กน้อยนะครับแต่น็อตไม่แกะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่เล่าให้ฟังนะครับแต่ถ้าจะให้ทำให้ก็บอกมานะไม่ได้ยากไม่ได้แพงด้วย <laughs> เก็บงานนะครับเพราะฉะนั้นแต่เล่าให้ฟังว่าเนี่ยโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของล้อนะครับที่ผมอัปเกรดขึ้นมาก็คือเป็น ที อี สามสิบเจ็ด นะครับก็จะดูใหญ่เต็มซุ้มนะครับออกแนวคือขับสองไงนะครับอาจจะต้องเป็นออกแนวบางคนชอบล้อใหญ่ๆนะเกาะถนนดีๆอะไรประมาณนี้นะครับ คือสีน้ำตาลเนี่ยมันเข้ากับตัวรถนะครับว่ารถก็เป็นสีน้ำตาลเข้มประมาณนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับลืมบอกไปคันนี้นะครับเป็นตัว จี แอล เอส นะครับ จี แอล เอส ไม่ใช่ จี ที นะถ้าบอกว่าราคานี้เฮ้ยใช่เหรอราคาบางทีรถมันถูกขนาดนี้มันมีอุบัติเหตุอะไรไหมหรือว่ามีตำหนิอะไรถึงราคาถูกจริงๆอ่ะมันจะมีสองรุ่นนะครับมี จี แอล เอส กับ จี ที ถ้า จี ที ก็จะเป็นตัวท็อป ของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วก็สิ่งสำคัญถ้าเป็นตัวใหม่มันจะมีที่ฉีดล้างไฟหน้าอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับยื่นออกมาแล้วก็ฉีดน้ำเหมือนคันก่อนนะแต่เล่าให้ฟังว่าตัวนี้คือตัว จี แอล เอส แต่ก็มีให้หมดนะไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกโคมหน้าที่เป็นไฟลูกแก้วอะไรต่างๆนี่มีมาให้เป็นโปรเจคเตอร์นี่มีมาครบแล้วนะครับอุปกรณ์พื้นฐานที่ควรจะมีมีครบนะครับแต่เพียงแต่ว่าออปชั่นเสริมต่างๆเนี่ยอย่างฉีดล้างไฟหน้าอะไรต่างๆไม่ได้มีมาให้หรือแม้แต่เบาะหนังก็ไม่ได้มีมาให้แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็เรียกได้ว่าคล้ายๆกันเลยนะครับเอออีกอย่าง จี แอล เอส นะถ้าเดิมๆจากโรงงานเลยจะไม่มีไม่มีแหลกหลังคาด้านบน ติดเพิ่มมาให้นะครับติดเพิ่มมาให้แล้วนะครับถือว่าเอาไปติดเต็นท์เอาไปติดแหลกอะไรต่างๆได้สบายเลยนะครับแล้วก็ถ้าปี สองพันสิบสอง นะครับแท้ๆก็จะมีแถบตรงนี้นะครับถ้าตัวเก่าที่ไม่ใช่แอร์ราวเนี่ยก็จะไม่มีนะครับสังเกตได้ง่ายๆแต่บางคันก็จะมีติดกาบอะไรด้านข้างก็จะดูยากหน่อยแต่ให้ดูว่าตรงเนี้ยเดิมๆจากโรงงานก็จะประมาณนี้นะครับบันไดข้างเป็นเอกลักษณ์ของมิตซูก็คือเป็นเหมือนท่อนเหล็กกลมๆนี่แหละตัดแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ดูแข็งแรงนะครับดูแข็งแรงแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของทางมิตซูนี่แม็กสวยๆ นะครับยางก็ปี สองพันสิบเก้า แต่ก็ยังถือว่าดอกยังหนาๆอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ จริงๆตัว จี แอล เอส เอาอีกอย่างไม่มีสปอยเลอร์หลังนะนะเล่าให้ฟังแต่ตัวนี้ติดเขาติดมานะครับเจ้าของเดิมติดมาให้พร้อมกับราวหลังคาที่บอกนะครับดูภายนอกนี่เหมือนตัวท็อปเลยนะครับเป็น จี ที ดี ดี นี่เองนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับ PAJERO สปอร์ตด้านหลังสวยงามประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมมาด้านหลังแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูเลยนะครับ นี่โช้คยังดีอยู่นะ นี่ มีเอกลักษณ์ก็คือเบาะแถวที่สามสามารถที่จะพับเรียบนะเป็นเอกลักษณ์ได้เลยนะครับ ชึบนะพับลงไปได้เรียบเลยนะครับอันนี้คือถ้าเราจะ พับเรียบลักษณะการพับเบาะของเขาเนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะวางของอะไรต่างๆคือไม่ใช่ลักษณะเบาะแขวนด้านข้างคือมีดีคนละแบบนะต้องบอกว่ามีดีคนละแบบอยู่ที่การเลือกใช้งานนะครับอย่างนี้มันก็เรียบนะครับใช้งานง่ายเบาะแถวที่สาที่แถวที่สองเขาก็จะพับขึ้นไปได้อีกนะแล้วตรงนี้ก็จะนอนเรียบลงไปนะครับทำได้เหมือนกันแต่นี่ให้ดูว่าถ้าพับเรียบแล้วจะประมาณไหนนะอันนี้เขาใส่หุ้มมานะเนี่ยหุ้มหุ้มเป็นปลอกหุ้มหนังไม้เฉยแต่ถ้าแกะออกจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ แอร์ราวนะครับสามตอนอย่างที่บอกไป ตอนที่สองก็ตำแหน่งการ แรงลมนะก็จะลงตรงผู้โดยสารแถวที่สองตรงเป๊ะนะครับ แถวที่สามเองก็ยิงตรงเป๊ะลงมาตรงแถวที่สามได้ต่างหากเลยแยกส่วนกันชัดเจนอันนี้แหละเขาถึงชอบว่าแอร์ราวเนี่ยแอร์เพดานเนี่ยใช้งานได้เย็นทั่วถึงกว่านะครับมีที่วางแก้วใส่ของต่างๆครบเลยนะครับ power outlet มีให้ เนี่ยสิบสองโวลต์แล้วก็มีกล่องเก็บของนะครับนี่ มีมาให้นะครับ เออก็ใช้ได้นะก็ถือว่าคันนี้สภาพใช้ได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอ <laughs> คือมันเป็นกำมะหยี่ไงมันเป็นพรมเป็นกำมะหยี่บางทีมันก็เปื้อนมันก็มีรอยย่นอะไรต่างๆนะวางของร้อนของที่มันไม่ค่อยสวยก็จะประมาณอย่างนั้นนะครับแต่คันนี้ถือว่าใช้ได้ น็อตไม่แกะนะครับต่างๆคือรายละเอียดต้องสมบูรณ์ตัวรถต้อง อ่าไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับหลังๆเนี่ย รถที่เป็นต่อออโต้ได้มาเนี่ยนะครับ แทบจะไม่น็อตไม่แกะเลยนะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าพยายามหารถที่โครงสร้างเดิมที่สุดนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันเพราะว่าบางที ด้วยรถ ทุกวันนี้มันเยอะนะครับแล้วก็บางคันโครงสร้างมันมันอาจจะถูกจริงนะครับแต่ก็ด้วยบางทีโครงสร้างมันไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะมันทีมาซ่อมอะไรก็ มันต้องเก็บเยอะแล้วก็ไม่เหมือนเดิมนะต้องเล่าให้ฟังประกอบจากโรงงานกับมาขึ้นรูปใหม่อะไรต่างๆไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเล่าให้ฟังมา มาดูห้องโดยสารอ่าเดี๋ยวด้านหลังก่อนเลยนะครับ ด้านหลังอ่าที่เราให้ฟังว่าเป็นเบาะผ้านะครับเบาะเขาสวยนะ ท่านผู้ชมดูว่าชิ้นงานนะครับเนี่ยตึงเปี้ยนะครับแล้วก็มีการเล่นลายใช่ไหม คือส่วนใหญ่ที่ผมผมก็ไม่ค่อยเจอนะที่เป็นเบาะอ่ากำมะหยี่คือเบาะผ้าเนี่ย ที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอคือ PAJERO มันจะเป็นอ่าเบาะหนังไงจะเป็นตัว จี ที นะฮะแต่พอมาได้เบาะผ้าคันนี้ทำไมมันสวยจังวะ <laughs> คืออารมณ์คล้ายๆกับตัว Lancer อี เอ็กซ์ นะครับที่เป็นเบาะผ้านะถ้ามีรุ่นหนึ่งที่เป็นเบาะผ้าเขาก็เบาะเขาจะตึงๆแล้วก็เย็บสวยแบบนี้แหละแล้วก็สัมผัสดีมากนะครับนี่ใช้ได้เลยนะฮะนี่แอร์เราก็เปิดปิดนะแรงลมจากตรงนี้ได้นะครับผ้าหลังคาสวยนะคันนี้ใช้ได้เลย นะครับ นี่เบาะเนี่ยดูด้านหลังนะครับ นี่รอยเย็บเขาสวยอ่ะก็คือตึงๆเลยนะฮะ มีพรมเข้ารูปให้เรียบร้อยนะครับ สองแสน กว่าบาทท่านผู้ชมก็ ลองพิจารณาดูนะผมว่า อะละก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ท่านผู้ชมอาจจะไปเปรียบเทียบกับตัว Fortuner นะที่ตัวแรกปี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ที่ขายกันอยู่ สองแสน กว่า สามแสน กันตอนเนี้ย สำหรับปี สองพันสิบสอง นะคือใหม่กว่าเยอะแหละนะครับแล้วก็ในเรื่องของพละกำลังนะอย่างเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า วี จี Turbo เนี่ย Turbo แปรผันก็ถือว่า แรงม้าดีนะครับอัตราเร่งดีใช้งานได้เยอะแน่นอนอ่ะตัว จี ที กับตัว จี แอล เอส แตกต่างกันยังไงในส่วนของด้านหน้าแน่นอนครับเห็นเห็นคือเนี่ยเรื่องมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยไม่มีนะครับ แต่ก็ถามว่าบางคนจำเป็นไหมสำหรับส่วนตัวผมก็ถ้ามันมีจอมีอะไรเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันมันก็จำเป็นนะครับแต่บางทีเราขับทั่วไปเนี่ยใช้งานทั่วไปไม่ต้องมีระบบไฟเยอะก็ได้นะครับประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็จอตรงนี้ถ้าเป็นตัว จี ที ก็จะมีจอแต่จอก็ไม่ค่อยชัดแล้วแหละสมัยนั้นนะครับเปลี่ยนเป็น Android ดีกว่าแต่ถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนนะมีนาฬิกามีอะไรมีช่องเก็บของเนี่ยตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยผมว่ามันก็ดูดูดีอ่ะดูเรียบร้อยนะครับ อ่าปุ่มกดตำแหน่งแอร์อะไรต่างๆใช้งานง่ายๆทนๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปเป็นแอร์ออโต้อะไรหรอกเนี่ยใช้งานอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติห้า สปีด เช่นเดียวกันกับตัว Pajero Sport ที่เป็น จี ที เหมือนกันนะครับ ใช้เกียร์บวกลบอะไรต่างๆได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ตัวปรับกระจกไฟฟ้าก็ยังมีให้นะพับไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างอะไรต่างๆคืออุปกรณ์พื้นฐานที่ควรจะมีเขาก็มีให้นะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ เลขไมล์นะครับนะดูเลขไมล์นะสองแสน หนึ่งหมื่นแปดพันกิโลนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันกิโลตามปี สองพันสิบสอง ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับถือว่า ไม่ได้ถือว่าใช้เยอะมากนะครับนี่สตาร์ท ให้ฟังเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ให้ไปดูห้องเครื่องว่า สตาร์ทเลยนะสตาร์ทไว้ให้ฟังเสียงไว้ด้วยเลยไม่รู้ว่าจะเข้าไปในไมค์นี้เท่าไหร่ <laughs> แต่ให้ฟังว่าเครื่องยนต์นะ วี จี Turbo นะครับใช้งานนิ่งๆเนียนๆอย่างนี้นะครับ ห้องเครื่องสวยมากคันนี้ใช้ได้ นะ ดี ไอ ดี Common Rail นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี อย่างที่บอกไปนะครับ วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเทอร์โบสวยๆไม่เยิ้มนะครับเทอร์โบไม่มีรอยอัดกาวขึ้นใหม่หรือว่ามีรอยรั่วรอยซึมคราบน้ำมันต่างๆนะครับอันนี้คือเทอร์โบสวยๆนะครับ ที่สำคัญเหมือนที่บอกน็อตไม่แกะครับนี่นะครับให้ดูหน่อย น็อตฝากระโปรงไม่มีการแกะการขันนะครับแก้มข้างเดิมทุกจุดนะครับ นี่ไล่ไปเลย คานหน้ามิซูก็ดูง่ายครับนี่ฮะเม็ดอาร์คต่างๆจะเป็นรอยกลมทรงกลมอย่างนี้นะครับขึ้นรูปใหม่หรือว่ามีการซ่อมแซมตัวถังมารับรองว่าเห็นง่ายแน่นอนนะครับนี่ประมาณนี้ อ่าเออคันนี้แผ่นกันความร้อนสวยด้วยนะ บางคันได้มาเนี่ยคือแบบ เนี่ยแผ่นกันความร้อนสวยคันนี้คันก่อนที่ได้มาคือเยินมากนะครับบางทีแกะออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ก็จะใหม่กว่านี้นะฮะจะดูออกแล้วว่าใหม่อันนี้คือเดิมๆนะเล่าให้ฟังว่า สวยงามนะครับ ใช้ได้เลย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะปี สองพันสิบสอง Air Round วี จี Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าแล้วด้วยนะครับใครที่สนใจใครที่หาอยู่นะครับย้ำราคากันอีกรอบ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับอยู่ที่เครดิตนะท่านผู้ชมต้องเล่าให้ฟังทุกวันนี้ด้วยความที่รถยึดก็เยอะนะครับหรือว่าจะเป็นลูกค้าที่ผ่อนไม่ตรงไม่ตรงไม่ดีอะไรต่างๆเยอะก็อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับว่าจะจัดได้ยอดเท่าไหร่แต่เบื้องต้นเนี่ยราคานี้จัดได้เต็มแน่นอนนะครับอ้าวใครที่หาอยู่นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ใครสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ